สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาช่องจอมครับมาซื้อ มะม่วงครับภาษาเขมรคืออะไรนะสวายบายสวายบอสวายครับภาษาเขมรช่องจอมนี่จะอยู่ติดกับกัมพูชานะครับอันนี้ถุงละ100ครับถุงละกี่กิโลครับแม่ครับ
10 กิโลค่ะ
ถุงละ 10 กิโล
จ้า
ถุงละ100เนาะ
จ้า
เอาแล้วถุงหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นขายแบบทั่วๆไปนะครับ8 โล 100ครับ นี่ครับเยอะเลยครับแล้วก็สวยๆด้วยนะครับ นี่ถ้าเลือกเองนี่8 โล 100
ช่วงนี้มะม่วงถูก
ช่วงนี้มะม่วงถูกที่กัมพูชานี้ มะม่วงออกใช่ไหมครับ
จ้าอันนู้นมะม่วงห่ออันนี้
อ๋อ ยังไงนะครับอธิบายหน่อยครับ
มะม่วงห่อจ้ะอันนี้เขาห่ออันนี้ของห่ออร่อยจะเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ
อันนี้คือ หมายถึงว่าเขาห่อใส่ถุง
แต่อันนี้ไม่ได้ห่อมันจะมีหลาย
จ้าอันนี้ใส่กระดาษ
อ๋
เกรด
อใส่กระดาษไว้
ใช่ใส่กระดาษ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือใส่กระดาษสีมันก็จะสวยเนาะ
จ้าสีขาว
โอ้ใหญ่เลยแต่ถ้าไม่ห่อจะเป็นแบบนี้
อันนี้ไม่ห่อสีเขียวค่ะ
อันนี้ขายยังไงคะ
สีต่างกันอันนี้ขายยังไงครับนี่
อันนี้ขาย4 โล 100
อันนี้4 โล 100 คัดพิเศษเลย
ค่ะ พิเศษ
ใหญ่เนาะ
จ้า
ใหญ่เลยนะครับช่องจอมแล้วถ้าเป็นมะม่วงสุกแล้วครับ
มะม่วงสุก3 โล 100ค่ะ
เอาสุกให้ตาไหม
อะไรเจ๊มะม่วงสุกไหมคะ
เอาคุณแม่เลือกมา เอา3 โล นี่ครับโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นถุงก็ถุงละ100ผมก็
เหมือนกันจ้ะอันนั้นลืมหมดเลยเจ๊
นี่ครับ ถุงละ100แล้วก็ นี่ครับโอ้8 โล 100ครับอยู่ที่ช่องจอมครับชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ก็มาดูกันได้ มะม่วงสุก3 โล 100แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดิบอันนี้4 โล 100ส่วนอันนั้นก็8 โล 100เลยนะครับโอเคส่วนอันนี้
จะบกจะบกจ้ะมีจะบกจ้ะ
จะบกมีจะบกเขาเรียกว่าอัลมอนด์อีสานนะครับอันนี้ถุงละ50 บาทส่วนนี้ถุงละ100นี่ครับหลายอย่างครับให้เลือกนั่นนู่นนี่เต็มเลยครับราคาเขาน่าจะโอเคนะฮะ พาทุกคนได้มาดูกัน
มะม่วงพี่ถุงละ100
ผักหวาน ผักหวานก็มีฮะนี่ผักหวาน ผักหวานถุงละ40 บาท
กระดังชาวบ้านจ้ะ
นี่ครับผักหวานป่านะครับ
ถุง 40 สามถุง100
อันนี้มัดละเท่าไหร่ครับนี่ผักหวาน
มัดละ20 บาท
มัดละ20 บาท
สามมัด50 จ้า
3 มัด50นี่ครับ มัดผักหวานก็จะมีอันนี้ดักแด้ครับ กระทงกระเทียมมันก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านเราทั้งนั้นครับเยอะเลยราคาไม่แพงครับก็ลองแวะมาดูค่ะที่ช่องจอมครับ ประมาณนั้นเลยโอเคนะฮะเดี๋ยวผมคงจะต้องไปเลือกมะม่วงสุกก่อนสัก3 กิโลครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับมะม่วงสุกเอาไปให้คุณ พ่อที่บ้านครับชอบกินมะม่วงสุกนี่ครับลูกใหญ่ๆเลยครับใหญ่เท่ากับหัวคนเลยครับ <laughs> โอเคนะถ้าเกิดว่าชอบผลไม้ก็ลองมาดูแต่ถ้าในกรณีที่เราจะซื้อพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ที่นี่ครับด่านชายแดนช่องจอมนะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับมาดูมะม่วงกัน ก็มีทุกๆวันเลยครับก็ลองมาดูกันได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้หลายอย่างครับ ช่วงเสาร์วันเสาร์นี่จะเป็นแบบ เป็นเหมือนกับตลาดนัดครับคนก็จะเยอะแยะมากมายครับมากันเยอะเลยโอเคครับพามาดูบรรยากาศครับ ที่ตลาดชายแดนช่องจอมครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กับมะม่วงที่ต้องบอกว่านี่ครับ ถูกจริงๆครับ8 โล 100สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ